ผมชื่อศักดิ์ทุ่งใหญ่ เคยทำอาชีพพรานล่าสัตว์มาก่อนแต่ ตอนนี้เลิกแล้ว กลายเป็นพรานอนุรักษ์คอยช่วยเหลือพวกผู้พิทักษ์ป่า ผมไปหาเสี่ยจริงแต่ก็แค่จะถามเขาว่าเขาซ่อนหนังเสือดำไว้ที่ไหน แล้วเขาก็โวยวายผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
เราอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะคุณศักดิ์ อยากให้เสียได้รับโทษเหมือนกัน ถ้าคุณมีอะไรเนี่ย พูดกับเราตรงๆได้เลยนะคะ ฉันรู้สึกว่า คุณผูกพันกับเสือดำตัวนั้นมาก มีอะไรเนี่ย เล่าให้พวกเราฟังได้นะคะ
ถ้าผมไม่ได้หลักฐานมันก็ต้องตาย
งั้นเรามาช่วยกันค่ะ หาหลักฐานสำคัญมาจัดการกับมันมันจะได้เข้าคุก ให้กฎหมายเนี่ยลงโทษมันเองดีไหมคะ ใช่ไหมเติม